สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการบ้านธัมมะนะครับเราพบกันที่นี่เป็นประจำครับทุกเช้าวันพุธและเราก็มาศึกษาธรรมะกันนะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากรชมจันทร์ครับ
เราทั้งสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับวันนี้น้องธนากรในช่วงแรกของรายการช่วงเวทีธรรมะก็เหมือนเช่นเคยนะฮะมาศึกษาธรรมะกันวันนี้มีเนื้อหาอะไรบ้าง
ครับก็ได้ยินกันมานานนะครับที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา มักจะได้ยินคำว่าธาตุรู้สภาพรู้อาการรู้นะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็มีผู้ที่สงสัยคำอธิบายนี้นะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร
ครับ
อันนี้ต้องไปติดตามคำอธิบายเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ครับ
จะได้เข้าใจมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่คำว่าสภาพรู้อาการรู้เหล่านี้จะใช้เกี่ยวกับเรื่อง
ของนามธรรมโดยเฉพาะเรื่องของจิต
ของนามธรรม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องธาตุรู้สภาพรู้อาการรู้จริงๆใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของนามธรรม โดยเฉพาะเรื่องของจิตนะครับ
อ๋อแต่ว่าความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต้องฟังคำอธิบายอีกทีนะฮะตรงนี้อ่านี่เรื่องแรก
ถูกต้องครับ แล้วก็เรื่องที่สองนี้นะครับ ในคาถาโอวาทปาติโมกข์มีว่าการไม่กล่าวร้ายหนึ่ง
ฮะ
คำว่าการไม่กล่าวร้ายหนึ่งนี้นะครับ อรรถกถาท่านก็อธิบายไว้ว่า หมายความถึงการไม่ติเตียนเอง แล้วก็ไม่ใช้ให้ผู้อื่นติเตียน
อืม
ก็ยังมีผู้ที่สงสัยในคำอธิบายคำนี้ครับ
อืม
ว่าหมายความว่าอย่างไร
อืม
ก็ได้กราบเรียนถามท่านอาจารย์อีกครับ
ครับจริงๆเหมือนกันไหมไม่ติเตียนเองไม่ใช้ผู้อื่นให้ติเตียน
เกือบจะเหมือนกันครับ
เกือบจะเหมือนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็คือการไม่ติเตียนต้องไม่ติเตียนถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับก็คือว่าเราไม่ติเตียนเอง แล้วก็ไม่ไปใช้ให้คนอื่นติเตียนด้วย
เออ แต่ว่ายังไงในรายละเอียด
ถูกต้องครับก็ต้องไปติดตาม
ติดตามวันนี้น่าสนใจอ้าวมีเรื่องอื่นอีกไหมครับวันนี้
ก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ได้ยินคำว่าโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นคำที่ทุกท่านคุ้นแล้วก็ชิน
ครับ
แต่ก็มีคำแปลกใหม่ครับ คือคำว่าอานาปาติโมกข์
อานาปาติโมกข์หลายคนได้ยินคำว่า
ครับ
โอวาทปโอวาทปาติโมกข์แต่คำว่าอานาปาติโมกข์หลายคนอาจจะไม่รู้ความหมาย
โอวาทปาติโมกข์ ใช่ครับ จะมีความต่างกันอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามชมได้ในรายการครับ
อืม ครับเอาละครับนี่ก็คือเนื้อหาสาระที่ยังคงแน่นไปด้วยความรู้ที่เราจะมาศึกษาธรรมะกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกครับไปในช่วงเวทีธรรมะครับ
กราบท่านอาจารย์และอาจารย์วิทยากรทุกท่านค่ะ ท่านอาจารย์คะ ที่อาจารย์กล่าวคำว่าธาตุรู้เนี่ยค่ะ คือคำว่าธาตุรู้เนี่ยบางท่านก็อาจจะสงสัยหรือผู้ใหม่ที่มา ก็อาจจะสงสัยคำว่าธาตุรู้ธาตุรู้ที่ท่านอาจารย์กล่าวเนี่ยค่ะขอให้อาจารย์ ขยายความคำว่าธาตุรู้อีกสักครั้งค่ะ
ค่ะธาตุคือสิ่งที่มีจริงนะคะ คุณบุษกรกำลังจับอะไรไม่ทราบ
ถ้าถามการศึกษาก็ว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าโดยบัญญัติก็จับไมโครโฟน
อ่า ค่ะ แต่จริงๆแล้วจับอะไรคะ
แข็งค่ะ
ไม่มีใครบอกว่าไมโครโฟน แต่ว่ามีสิ่งที่สามารถปรากฏเมื่อจับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธาตุที่กำลังรู้แข็งขณะนั้น ลักษณะที่แข็งจะปรากฏได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เวลารับประทานอาหารเนี่ยมีรสเปรี้ยวไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าไม่มีสภาพที่กำลังลิ้มคือรู้รสที่เปรี้ยว รสที่เปรี้ยวจะปรากฏได้ไหม
ก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีรูปหลากหลายมากนะคะ คือสิ่งที่สามารถจะปรากฏให้เห็นก็มี ที่ไม่สามารถปรากฏให้เห็นก็มี เช่นเสียงเนี่ยค่ะ แม้มีจริงๆก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นเลย กลิ่นก็มีจริง แต่ก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นเลย แม้ว่าจะมีรูปลักษณะอาการต่างๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีธาตุที่กำลังรู้ สิ่งนั้นไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นโลกทั้งโลกเนี่ยค่ะ ไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้น แล้วก็รู้ทางตาคือเห็น รู้ทางหูคือได้ยิน รู้ทางจมูกคือได้กลิ่น รู้ทางลิ้นคือรู้รสนะคะ และรู้ทางกายคือสิ่งที่กระทบสัมผัส โลกจึงปรากฏ มีโลกอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสภาพรู้ โลกจะปรากฏได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ และสภาพรู้เป็นโลกด้วย เพราะว่าเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นความหมายของโลกโลกะเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเกิดดับ สิ่งนั้นเป็นโลก
ท่านอาจารย์คะ หมายความว่าธาตุรู้ แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์กล่าวว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟตรงนั้น
เป็นรูปธาตุไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย
แล้วธาตุรู้นี่เป็นนามธาตุเหรอคะ
ใช้ใช้คำว่านามธาตุแต่ไม่แต่ไม่ใช่รูปธาตุเพราะเหตุว่าสามารถจะรู้ทุกครั้งที่เกิดต้องรู้ค่ะ นี่คือความน่าอัศจรรย์ของธรรมะที่เป็นอนัตตา ไม่มีใครบอกเลยนะคะว่าเป็นผู้สร้างธรรมะเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะสั้นๆแล้วก็ดับไป แต่ว่าตามความเป็นจริงของธรรมะเนี่ยค่ะ มีปัจจัยของธรรมะใดเกิด ธรรมะนั้นจึงเกิดเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น มีปัจจัยให้เสียงเกิด เสียงเกิดแล้วเป็นเสียงแล้วจะให้เป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ นี่คือธรรมะนะคะ แต่ทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งอ่อนทั้งแข็งพวกนี้ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย เป็นธาตุเกิดขึ้นได้ฉันใด นามธาตุก็เป็นอีกธาตุหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกันข้ามกับรูปธาตุ ซึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้ ธาตุชนิดนี้ก็มีปัจจัยทำให้เกิดขึ้น แต่ต่างกันคือเมื่อเกิดแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเมื่อไหร่ ก็คือมีธาตุที่กำลังรู้สิ่งนั้น เช่นมีสีสันวัณณะที่กำลังปรากฏทางตาขณะนี้นะคะ ปรากฏเมื่อไหร่ ก็เพราะเหตุว่ามีอีกธาตุหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วเห็นสิ่งนั้น สิ่งนั้นจึงปรากฏได้ เพราะฉะนั้นโลกก็จะมีความเป็นจริงอยู่สองอย่าง ทั้งๆที่เป็นธรรมะทั้งหมดนี่นะคะ คือธรรมะประเภทหนึ่ง เกิดจริงๆค่ะ มีลักษณะเฉพาะตนเองแต่ละอย่างจริงๆ แต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ส่วนอีกธาตุหนึ่งนะคะ ก็เกิดมีจริงๆ ไม่มีรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นต้องเป็นสภาพที่รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้ความสำคัญอยู่ที่ธาตุไหน ถ้ามีแต่รูปธาตุเดือดร้อนไหมคะ
ไม่เดือดร้อนค่ะ
ไม่เดือดร้อนเลย แต่เมื่อมีนามธาตุเกิดขึ้นนะคะ เห็นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร แต่ติดข้องในสิ่งที่เห็น มีนามธาตุมากมายค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะธาตุที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏนะคะ ยังมีนามธาตุอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น เกิดพร้อมกันและดับพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวถึงนามธาตุสองอย่าง ซึ่งต่างกัน ไม่ใช่อย่างเดียวกัน คือนามธาตุอย่างหนึ่งนะคะ เกิดแล้วเป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ เสียงเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน ทำไมรู้ว่าไม่เหมือน เพราะธาตุนั้นเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะของเสียง สภาพที่เป็นธาตุที่เป็นนามธาตุที่เป็นธาตุรู้นะคะ ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้นะคะ คือลักษณะของจิต พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสภาพธรรมะนั้นด้วยคำว่าจิตนะคะ หรือจะใช้คำว่าวิญญาณ มโน มนัสได้ทั้งหมดค่ะ เมื่อหมายความถึงสภาพที่กำลังรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ กำลังรู้แจ้งในสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้มีแต่รูปธาตุหรือว่ามีนามธาตุด้วย
มีทั้งสองอย่างค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นของเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
มีใครบังคับให้เกิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของธรรมะนะคะ แล้วก็เป็นอนัตตาด้วย ถ้าเป็นธรรมะที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีลักษณะสามอย่าง ที่ใช้คำว่าไตรลักษณะที่ได้ยินกันบ่อยๆ ไม่แยกกันเลยค่ะ ไตรลักษณะ คือสภาพธรรมะที่เกิดดับนั่นแหละนะคะ เป็นทุกข์ เพราะไม่เที่ยง เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ เร็วแสนเร็วนะคะ เกิดขึ้นเพียง ถ้าเป็นจิตก็เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่แล้วก็ดับไป คือเห็นแล้วก็ดับ ได้ยินแล้วก็ดับ คิดนึกแล้วก็ดับ เป็นอย่างนี้โดยที่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ลักษณะที่ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะที่เกิดดับนี่แหละ เป็นทุกข์ที่ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ไขได้ ทุกข์อื่นนะคะ หิวแก้ไขได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ป่วยไข้นะคะ แก้ไข แก้ไขได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แต่สภาพธรรมะที่เกิดดับไม่ให้เกิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เกิดแล้วไม่ให้ดับได้ไหม
ก็ไม่ได้อีกค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครนะคะ ถ้าจะกล่าวถึงไตรลักษณะ ตอนนี้ทราบแล้วว่าเป็นสามัญลักษณะ คือลักษณะทั่วไปสำหรับสภาพธรรมะทั้งหมดที่เกิดแล้วต้องดับ ไม่ว่าจะเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม ต้องมีลักษณะที่เกิดดับ จึงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือเกิดมาแล้วแก่หรือเปล่าคะ แล้วก็เจ็บ แล้วก็ตาย นั่นช้ามากค่ะ แต่ว่าขณะที่เร็วกว่านั้นก็คือว่าทันทีที่เกิดแทบจะกล่าวได้ ว่าทันทีที่เกิดแล้วก็ดับ เร็วขนาดนั้น เพราะฉะนั้นจึงเหมือนมายากลนะคะ นักเล่นกล ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดปรากฏโดยที่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น เหมือนขณะนี้ค่ะ มีสิ่งที่ปรากฏทางตานะคะ แล้วก็จำไว้เหมือนไม่ได้ดับไปเลย จำว่าเป็นคน จำว่าเป็นดอกไม้ จำว่าเป็นเก้าอี้ เพราะอะไร เพราะการเกิดดับสืบต่อที่เร็วมากนั่นเอง จนกระทั่งไม่ปรากฏว่าดับ ทำให้เกิดนิมิตตะนะคะ รูปร่างสันฐาน เพราะสัญญาเนี่ยจำ จนกระทั่งสามารถที่จะยึดมั่นนะคะ ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยง ที่มีการยึดมั่นว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นก็คือความหมายในภาษาบาลีที่เรียกว่าอัตตานุทิฏฐิ คำว่าอัตตาเนี่ยค่ะ ตรงกันข้ามกับอนัตตา อนัตตาคือไม่มีตัวตนจริงๆนะคะ ไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆเลย เป็นแต่เพียงสิ่งที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป แต่เพราะความยึดถือไม่รู้นะคะ ก็เข้าใจ ก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นเที่ยง และก็มีจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในโลกของความลวง เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ สภาพนามธรรมขณะนี้ที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ดับแล้ว หมดเลยไม่กลับมาอีก และก็มีนามธรรมซึ่งเกิดสืบต่อตลอดเวลานะคะ โดยไม่ปรากฏการเกิดขึ้นและดับไป เหลือแต่เพียงนิมิตตะของทุกอย่าง นิมิตตะของรูปปรากฏเป็นสันสาร ปรากฏเป็นสันฐานนะคะ เป็นคนเป็นสัตว์ แต่ความจริงเป็นอะไรคะ เป็นสิ่งที่สามารถปรากฏให้เห็นและก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีรูปร่างสันฐานใดๆเลย ถ้าไม่มีการเกิดดับสืบต่อ จนกระทั่งปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานอย่างหนึ่งอย่างใด เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดและดับไปอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ ก็เหลือแต่เพียงนิมิตตะ ของรูป เหมือนเราแกว่งก้านธูปหนึ่งดอกอย่างเร็ว ก็จะปรากฏว่าถ้าแกว่งให้กลมก็เป็นรูปกลมนะคะ แต่ความจริงมีไหมคะวงกลมนั้น มีแต่เพียงแสงสว่างนิดเดียวที่เคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังสามารถที่จะลวงให้เห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งไม่ได้เกิดตรงนั้นดับตรงนั้น แต่ว่าสามารถที่จะเหมือนกับสิ่งที่กลมนั้นน่ะไม่ได้ดับไปเลย ฉันใด สิ่งที่ปรากฏทางตาขณะนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีนิมิตตะของธรรมะทั้งหมดที่เกิดดับสืบต่อ มีนิมิตตะของรูป มีนิมิตตะของเวทนาความรู้สึกนะคะถ้าเพียงขณะเดียวเล็กน้อยเนี่ยดับแล้วใครจะรู้คะ สั้นมากน้อยมากดับแล้ว แต่เพราะเหตุว่าอย่างความรู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยค่ะ เหมือนกันนานมากนะคะ ไม่ได้ดับไปเลย ความจริงเกิดดับ ตลอดเวลา แต่ก็มี ปัจจัยที่จะทำให้เกิดมากนะคะก็ปรากฏเหมือนกับว่าไม่ดับเลย นี่ก็คือกว่าจะรู้ความจริงว่าอยู่ในโลกของความไม่รู้นะคะอยู่ในโลกที่ลวงให้เห็นเหมือนกับว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนจริงๆซึ่งเที่ยงกว่าจะรู้ความจริงก็คือว่า เมื่อได้ฟังธรรมะและต้องคลายความไม่รู้ด้วยค่ะสภาพธรรมะจึงจะปรากฏกับปัญญาที่ได้อบรมแล้ว ขณะนี้นะคะเกิดดับไม่รู้เพราะไม่ใช่ปัญญาไม่รู้ก็มีจริงๆคืออวิชชาแต่ว่าขณะใดที่กำลังรู้ขึ้นจะเห็นความต่างของความไม่รู้กับความรู้และก็รู้ว่าอวิชชามีจริงๆคือขณะที่ไม่เข้าใจไม่สามารถจะเข้าใจได้แต่เวลาที่เริ่มเข้าใจนะคะลักษณะนั้นไม่ใช่อวิชชา เพราะฉะนั้นปัญญาก็ตรงกันข้ามกับอวิชชา
ค่ะ เข้าใจมากขึ้นค่ะท่านอาจารย์ ทีนี้จะขอกราบเรียนถามต่อเมื่อต้นชั่วโมงคุณธนากรถามถึงเรื่องขันตินะคะ ทีนี้จะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ คือพระพุทธองค์ได้สรรเสริญคำว่าขันติเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่ง ทีนี้ความอดทนในที่นี้หมายถึงทนต่อที่จะเข้าใจถึงลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วก็ แต่ทีนี้ก็มีความสงสัยอีกว่าจะต้อง อย่างทางโลกโลกก็จะอดทนต่อคำนินทาหรือคำว่ากล่าว หรือว่าอดทนต่อที่อยากจะได้ทรัพย์ทนอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างตรงนี้ จะ เข้ากันได้อย่างไรคะ
คงไม่ต้องไปเข้ากันนะคะ <laughs> แต่หมายความว่าสิ่งที่มีจริงเป็นอย่างไรก็ค่อยๆเข้าใจสิ่งนั้น คุณบุษกรเคยอดทนไหมคะ
เคยค่ะ
กำลังอดทนหรือเปล่า
ขณะนี้กำลังอดทนค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ชื่ออื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ในภาษาไทยลักษณะนี้มีจริงๆนะคะเป็นธรรมะหรือเปล่า
ค่ะ เป็นค่ะ
เพราะมีจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มองเห็นความอดทนไหมคะ
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นแน่นอนนะคะเพราะว่าสิ่งเดียวที่สามารถจะเห็นได้คือสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นขณะนี้เท่านั้น เพียงไม่มีรูปที่ปรากฏได้ทางตานะคะโลกมืดสนิท แม้ว่าจะมีเสียงมีความคิดนึกมีกลิ่นมีความจำแต่ก็ในความมืดสนิทเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่กำลังปรากฏ นี่คือลักษณะของธรรมะจริงๆแต่ละอย่างนะคะซึ่งไม่ใช่ของใครแล้วก็ไม่ได้เป็นใครด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความอดทนอดทนที่เป็นอกุศลก็มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอดทนที่เป็นกุศลก็ต้องต่างกับอดทนที่เป็นอกุศล ขณะใดที่ไม่เป็นไปกับความติดข้องความต้องการหรือว่าเพียรด้วยความโกรธที่จะทำร้ายใครก็ตามนะคะขณะใดที่เป็นไปในทางอื่นที่ไม่ใช่ทางอกุศลขณะนั้นความอดทนนั้นก็เป็นอดทนที่เป็นกุศล ขณะที่ฟังธรรมะไม่เข้าใจ เบื่อ อดทนหรือเปล่าคะ
อดทนค่ะ อ๋อถ้าถ้าเบื่อไม่อดทนค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ กำลังเบื่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขณะนั้นไม่อดทน แต่แม้ไม่เข้าใจแต่ฟังอีก อาจจะค่อยๆเข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แม้ว่าจะเป็นเพียงทีละเล็กทีละน้อยก็จริงนะคะ แต่เข้าใจได้ อดทนที่จะได้แม้สิ่งที่เพียงทีละเล็กทีละน้อยไหมคะ ค่ะ
อดทนค่ะ
ถ้าไม่อดทนไม่พอละไปหาอะไรที่มากๆดีกว่า ยิ่งเขาบอกว่าได้เร็วได้มากนะคะ ยิ่งอยากได้ ขณะนั้นนะคะ อดทนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่อดทน เพราะว่าเป็นไปตามโลภะหรือว่าความต้องการ
กราบเรียนถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งนะคะคือมีความสงสัยตรงนี้นะคะการไม่ติเตียนตนเองและการไม่ยังผู้อื่น ให้ติเตียนชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นบาลีนะคะทีนี้ ทีนี้ก็ ข้ามไปนะคะบาลีหนูไม่อ่านนะทีนี้ การไม่ทำร้ายเองและการไม่ใช้ผู้อื่นให้ทำร้ายตรงนี้ขอให้อาจารย์ช่วยขยายความด้วยค่ะ
ค่ะ การทำร้ายเป็นบาปหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
เว้นบาปทั้งปวง
อืม
การไม่ติเตียนเอง ไม่ใช่ติเตียนตัวเองนะครับ การไม่ติเตียนเองและ
ค่ะใช่
การไม่ยังผู้อื่นให้ติเตียน การไม่ติเตียนเองคือ เราไม่ไปติเตียนผู้อื่นนะครับ แล้วเราก็ไม่ไปใช้ให้ผู้อื่นเนี่ยไปติเตียนผู้อื่น อันนี้พี่ไปอ่านเติมไปเองนะครับ
อ่านผิดนะ
การไม่ติเตียนเองคือ
ค่ะ ค่ะ
เราคือไม่ใช่ตัวเราไปติเตียนคนอื่นเขา เราก็ไม่ได้ใช้ผู้อื่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปติเตียน
แล้วต้องอดทนไหมคะ ที่จะไม่ติเตียนใคร
อดทนค่ะ
อยากติเหลือเกิน แต่ก็เก็บไว้นะคะ ยังไม่ติหรือว่าไม่ติวันนี้อาจจะวันหลังติก็ได้ค่ะ
กราบเรียนถามท่านอาจารย์ครับ คือว่าได้ยินว่า นามธาตุหมายถึงสภาพรู้ธาตุรู้นะครับ แล้วก็ได้แก่จิตเจตสิก แล้วก็นิพพาน อยากทราบว่านิพพานเป็นธาตุรู้อย่างไรครับ
ค่ะ ต้องเข้าใจ ให้ละเอียดนะคะว่าเวลาที่กล่าวถึงนามธาตุซึ่งเป็นธาตุรู้ในขณะนี้หมายความถึงนามธาตุซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้น แต่นิพพานนะคะไม่ใช่สภาพรู้แต่ไม่ใช่รูปธรรมก็เป็นนามธาตุซึ่งไม่ใช่จิตเจตสิกซึ่งเป็นสภาพรู้ ไม่อย่างนั้นก็ปนนะคะพอได้ยินอะไรก็คิดเองแต่ความจริงต้องรู้ความต่างด้วยมิฉะนั้นปรมัตถธรรมก็ไม่มีสี่ใช่ไหมคะถ้านิพพานเป็นจิตเจตสิก
คือธาตุรู้ลักษณะรู้นี่เป็นลักษณะของจิตเจตสิกเท่านั้น
เท่านั้นค่ะ
แต่ว่านิพพานหมายถึงสภาพที่
ไม่เกิด
ไม่ใช่รูปธาตุแต่แต่ก็ไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับ
ค่ะ ไม่ใช่สภาพรู้เป็นนามธาตุที่ไม่ใช่จิตเจตสิกจึงไม่ใช่สภาพรู้
อ๋อ กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ได้รับฟังนะฮะคำอธิบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถ้อยคำที่หลายคนอาจจะยังสับสนอยู่หรือไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงแต่ต้องให้น้องธนากรสรุปอีกทีตรงนี้
ครับก็เรามาทบทวนของนามธรรมกับรูปธรรมก่อนนะครับว่าหมายความว่าอย่างไรธรรมะเนี่ยครับหมายถึงสิ่งที่มีจริงแต่ก็มีอยู่สองชนิดนี้นะครับ
ฮะ อืม ครับ
คือธาตุชนิดหนึ่งเกิดขึ้น ปรากฏแต่ไม่สามารถรู้อะไรได้เลยอย่างเช่นลักษณะของรูปเสียงกลิ่นรสหรือสิ่งที่ปรากฏทางกายอันนี้เขาเกิดขึ้นมาปรากฏแต่ไม่รู้อะไร
อืม ฮะ อืม
อันนี้เรียกว่ารูปธรรม
อืม
ซึ่งไม่ใช่สภาพรู้นะครับ
ครับ
แต่ก็มีธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นรู้สิ่งเหล่านี้ที่ปรากฏ
อืม
ก็เป็นนามธรรม
ฮะ
หรือธาตุรู้สภาพรู้อาการรู้หรือจะกล่าวว่าเป็นธาตุที่รู้แจ้งหรือรับรู้อารมณ์ที่ปรากฏนั่นเองครับ
อืม ครับครับนี่คือคำอธิบายความหมาย
ของคำว่าธาตุรู้ครับ
อ่ะทีนี้เรื่องไม่ติเตียนเองไม่ใช้ผู้อื่นติเตียน
อันนี้ความจริงง่ายนะครับก็หมายความว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่อดทนแล้วก็ในขณะนั้นจิตเป็นกุศลขณะนั้นไม่มีทางที่จะติเตียนใครก็แล้วแต่นะครับ
ครับ อืม ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการติเตียนด้วยตัวเองหรือใช้คนอื่นติเตียนก็เป็นอกุศลทั้งนั้นครับ
เพราะเพราะฉะนั้นนี่คือในรูปแบบไม่ว่าจะติเตียนเองหรือให้คนอื่นไปติเตียนเกิดอกุศลทั้งนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะชัดเจนนะครับอ่ะโอวาทปาติโมกข์
แล้วก็
อาณาปาติโมกข์
ครับหลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าในช่วงพรรษาแรกๆเนี่ย
อืม
พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์มาโดยตลอด
อืม
ยังไม่มีการสวดสาธยายพระปาติโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยครับ
อืม
แต่ว่ามาประมาณช่วงพรรษาที่ยี่สิบหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ได้มีภิกษุผู้ทุศีลหรือมีศีลไม่บริสุทธิ์เข้ามาฟังโอวาทปาติโมกข์
อืม
และพระองค์ก็ไม่ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในพรรษานั้น
ครับ
พร้อมกับตรัสต่อไปว่าต่อไปนี้พระองค์จะไม่ทรงแสดงแล้วแต่จะให้ภิกษุมาประชุมกันแล้วก็สาธยายศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นอาณาปาติโมกข์ครับ
อ๋อนี่คือความต่างในสมัยพุทธกาลเมื่อพระองค์ท่านนะฮะแสดงเองก็ใช้ว่าโอวาทปาติโมกข์และเมื่อ
ใช่ครับ ใช่โอวาทปาติโมกข์ เป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็เป็นอาณาปาติโมกข์ซึ่งโอวาทปาติโมกข์เนี่ยครับคือคาถาที่เราเรียนกันมาในวันมาฆบูชา
ครับ
แต่อาณาปาติโมกข์ก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นการอธิบายปลีกย่อยของความหมายว่า ละชั่วทำดียังจิตให้ผ่องแผ้วแล้วก็คาถาอื่นๆนะครับมาเป็นศีลทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นเองนะครับ
อืม ครับ อืม ชัดเจนนะฮะความหมายตรงนี้อ้าวเดี๋ยวแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงอื่น
ชัดเจนครับ
มีเรื่องกิจกรรมที่ทางมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้เดินทางไป นมัสการสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียเมื่อสักช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิฮะว่าคณะของเราไปไหนทำอะไรกันบ้าง
ครับก็น่าสนใจแต่เสียดายพวกเราไม่ได้ไปกันนะครับ
ไม่ได้ไปปีนี้ไม่ได้ไปเสียดาย
ครับ
คงปีหน้ามีโอกาสนะครับอ่ะกิจกรรมมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ก็การเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานประเทศอินเดียในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะครับก็มีกำหนดการที่สำคัญหลายประการครับ ประการแรกณมหาโพธิสมาคมแห่งประเทศอินเดียพุทธคยา
ฮะ
คณะมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้ถวายวงแหวนทองจารึกหลักฐานไว้ในองค์พระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
อ๋อครับครับนี่พี่จำได้เมื่อปีที่แล้วได้มีโอกาสไปกับท่านอาจารย์สุจินต์และคณะ
ครับ ใช่
ครับไปถวาย
ถวายพระอบใหม่ที่เป็นคริสตัลแล้วก็ประดับด้วยอัญมณีแท้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ฮะสวยงามมากแล้วคราวนี้ไปก็คือเอาวงแหวนทองไปบรรจุ
ครับ เพื่อ จะได้คนที่ศึกษาจะได้รู้ที่มาและที่ไปครับ
อืมครับอ่ะนั่นเป็นกิจกรรมที่มหาโพธิสมาคมนะฮะ
ใช่ครับกิจกรรมที่สองนี้นะครับก็คือการประกอบพิธีเปิดและมอบถวายห้องสมุดธรรมปาละซึ่ง
ครับ
มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาก็ได้บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อ
ที่
เดี๋ยวครับเมื่อปีที่แล้วนี่รู้สึกท่านอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ากำลังจะทำเรื่องนี้อยู่อ๋อนี่ไปเปิดแล้วนะ
ครับ ไปเปิดแล้วคือบูรณะเสร็จแล้วแล้วก็ไป ทำพิธีเปิด
ครับ
ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็เดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานเวียนประทักษิณรอบไม่ว่าจะเป็นเจดีย์พุทธคยา
อื
สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณธรรมเมขสถูปที่สารนาถสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา
ม ฮะ ครับ
แล้วก็คณะส่วนหนึ่งนี้นะครับก็ได้ไปที่ปรินิพพานสถูป
อืม
สถานที่พระพุทธเจ้าทรง ดับขันธปรินิพพานที่กุสินาราครับ
อืมครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ไปสังเวชนียสถานเขาบอกว่าจริงๆคนเป็นชาวพุทธควรจะได้มีโอกาสสักครั้งในชีวิตนะน้องธนากรมีโอกาสยัง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ยังเลยครับ
โอ้ยังเด็กอยู่ยังมีโอกาสนะฮะ
<laughs> ครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็ได้เที่ยวชมแล้วก็นมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎก
อ่า เช่น
อย่างเช่นนะครับก็เดินทางไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ครับ
แล้วก็ไปที่กรุงราชคฤห์นะครับ
อืม ฮะ
ขึ้นเขาคิชกูฏบนยอดเขาเนี่ยครับก็นมัสการพระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้า
อืม
แล้วก็ยังมีกุฏิของท่านพระอานนท์อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ
ครับ
ต่อจากนั้นก็เป็นถ้ำสุกรขาตาที่ท่านพระสารีบุตรได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
ครับ
หลังจากนมัสการแล้วเดินลงเขาไปชมที่คุมขังของพระเจ้าพิมพิสารต่อมาเป็นวัดชีวกัมพวันอารามสวนมะม่วงของหมอชีวกโกมารภัจและเป็นที่พระเจ้าอชาตศัตรูได้เสด็จมาเฝ้าสารภาพความผิดต่อพระพุทธเจ้า
อืม ครับ
และพระองค์ก็ทรงแสดงสามัญญผลสูตร
อืม
หลังจากนั้นนะครับก็เดินทางไปยังวัดเวฬุวันมหาวิหาร
ฮะ
วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายแด่พระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นวัดที่พระผู้มีพระภาคนี้นะครับได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชาด้วยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อไปนะครับก็ไปยังพุทธคยาเปลี่ยนสถานที่นะครับ
พุทธคยา
ก็ไปยังถ้ำดงสิริ
อืม
ชมสถานที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานานถึงหกปี
ฮะ
ต่อจากนั้นก็ชมบ้านนางสุชาดา ชมสถานที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสและที่พระโพธิสัตว์ทรงลอยถาดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
อ
ต่อืไปก็เป็นสถานที่โสธิยพราหมณ์ถวายหญ้ากุสะแปดกำมือก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ
ม ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่อื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นได้กล่าวมาแล้วถึงเรื่องของสังเวชนียสถานสี่นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ กิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การสนทนาธรรมะตามสถานที่ต่างๆ เพื่อความเข้าใจซาบซึ้งในธรรมะหลังจากที่ได้เห็นสถานที่จริงมาแล้วนะครับ
ครับเนี่ยตรงเนี้ยที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องเดินทางไปสังเวชนียสถานหรือสถานที่สำคัญตามพุทธประวัติไปแล้วไม่ได้ไปเดินชมเดินเที่ยวอย่างเดียวแต่เราไปสนทนาธรรมะกันที่นั่น
ใช่
ประโยชน์ที่เกิดว่าทำไมไปที่นั่น
ประโยชน์สูงสุด
ใช่ไหมฮะนี่ครับต้องอย่างนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเห็นบอกว่าจะมีเรื่องห้องสมุด
ครับ ห้องสมุดที่ได้บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะมีรายละเอียดมาเล่าตรงนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราต้องไปกันช่วงหน้าแล้วครับเป็นเรื่องของวันที่สามตุลาคมของทุกปีนะครับทางพุทธศาสนิกชนหลายคนผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับซึ่งเป็นองค์พระประมุขของคณะสงฆ์ไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ปีนี้วันที่สามตุลาคมที่จะถึงนี้นั้นสมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระชนมายุ แปดรอบเก้าสิบหกพรรษาเพราะฉะนั้นรัฐบาลคณะสงฆ์ไทยจะจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะสนทนากับพระเทพประยัติวิมลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชนั้นนอกเหนือจากจะทรงเป็นสกลมหาสังฆปรินายกแล้วพระองค์ท่านก็ยังทรงเป็น นายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปติดตามรายละเอียดต่างๆในช่วงธรรมทัศนะครับ